เพราะว่าต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่
มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิพาแม่เรามาเบิ่งผักหวาน ใส่เห็นยังผักหวานน่ะ
น่ะ ลูกไฟใช่ไหม ลูกไฟใช่ไหม
ใส่ผักหวานเจ้า
โอ้ย โป่งอยู่
ใส่
นี่เด็ก
แม่นอยู่บ่
ไม่
มันมีอีกต้นใหญ่ จะเหลียวเบิ่งดีๆ เบิ่ง
เกิดมาปานนี้บ่เห็น มันสิบ่แม่นผักหวานดอก
ย่างเบิ่งอีกเบิ่ง มันมีอีกต้นหนึ่งตัวใหญ่อะ น้องย่างเบิ่งที่แถวๆ นี่ เอาให้เวลาย่างเบิ่ง ข้างในจะว่า เอา ใส่ต้นใด เอาลองเบิ่งดู
นี่ก็แม่น
เอา อันนี้ก็แม่นนะ
ก็แม่น
กำลังงาม เอา ให้เบิ่งอีกต้นหนึ่ง
มันเป็นพุ่นแม่นบ่ต้นสีขาวๆ นี่
ให้ลองเบิ่งดูแม่นบ่
ต้นนี้
ใส่ แม่นบ่
หา ใส่ละ บ่แม่น ต้นนี้ก็บ่แม่น
เอา
ตาหลอกตาผู้เฒ่า
ใส่ต้นใด
เอาคือจริงคือเมียใหม่พันเนี่ย
ฮะ แม่นบ่
โอ้ ใส่ ต้นไม้ <laughs> ต้นผักหวานจะได้มาคักแต่พี่น้อง ต้นมันมีปอดดอกมันจากคน
เออ
จะได้เจอได้วันที่ไหน
ขึ้นเอามันแล้ว นี่แหละ
มาก แต่ว่า 58 ปีแล้วผมบ่เคยเห็น หัวก็เห็นต้นผักหวานใหญ่พี่น้องเลย
เอาเงี้ยไปเบิ่งใกล้ๆ แล้ว ต้นไหน
สวัสดีครับเด้อ
เอา
บ่เคยเห็นเนี่ยล่ะ สวัสดีต้นผักหวานพี่น้องเอ้ย สวัสดี
เป็นไง
นี่ผักใหญ่แน่ เอ้ย เดี๋ยวที่เจ้าทางจะทวงจะตื่นเด้อ
เออ
ลูกหลานบ่เคยเห็น
เอ้ย ผู้ใดมาผู้ใดก็ไหว้เนาะ โอ้ ต้นนี้ใหญ่ปานนี้
ดีคักดีคักบ่ เลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงน้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เอาเก็บเอาไปแกง
ไปโดดๆ เด้อ โอ้
อยากกินก็ขึ้นเอาแล้วเถิงอะ แต่ว่าบ่ขึ้นดอก เก็บข้างล่างก็พอแล้ว
ขึ้นไปดอกขึ้นบ่ได้
สูง อันน้าลงมา มันสิล่ม
มันล่ม
นี่แหละ ปีที่แล้วก็ไม้ตรงนี้แหละค้ำขึ้นนะ ย่างขึ้นเก็บขึ้น
ต้นนี้เนาะ กินเพิ่นข้างล่างนี่ก็พอแล้ว
ได้กินเบิดหมู่บ้านต้นเดียว
มันบ่แพงหมด
สายตาเลยสไปเดอร์แมน
บ่มีเจ้าของดอกตอนนี้
ของเด้อ
ไปให้เด้อ
ถ้าเพิ่นแพงมันก็ติดป้ายไปแล้วเนาะ บ่มีป้ายบอกเนาะ เฮาก็เก็บบ่รู้ตัว ของธรรมชาติ มันเกิดธรรมชาติ
หวานป่า ผักหวานป่าพี่น้อง
เอาพนาเก็บ
นี่ก็เป็นนี่ครับ
เกิดมามันจะเคยเห็นนี่แหละ ต้นใหญ่ปานนี้ล่ะ
บ่เห็น บ่เห็น
เก็บเอาครับ
ใหญ่กระโดดแค่เลย
นี่ขนาดขึ้นนำแซมนำต้นมันซื่อเลยนี่
เป็นหมวกนี่ละ
จักไผมาปลูกไว้เนาะ
เกิดดี
เดี๋ยวว่า ใหญ่ครับ ใหญ่เนี่ย
เอาจับไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
เบิ่งดิล่ะ โอ้ ต้นใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เป็นคนไม่ได้ดอก โอ้ งามสะออน คนสะออนอยู่ทั้งเทิงพุ่นเอาบ่ได้
เออ เทิงๆ นี่คืออ่อนอวยสวยเนาะ มีแต่ยอดงามๆ ปีแล้วยังไม่ขึ้นนะ เก็บดอกมันอยู่ เก็บแต่ข้างล่างก็พอแล้ว
พ่อนี่ต้นนี้ก็ใช่พ่อ
เออ เกือบมันบ่แวะตัวนี้ ก็สิพามาแวะเบิ่งซื่อๆ เด้นี่ ว่าต้นผักหวานใหญ่
ๆ คนเขาคือบ่มาเนาะ แต่ว่าก็เห็นฮอยคนเก็บอยู่
แล้วคนเก็บนี่แหละ คนพื้นที่แถวนี้แหละเขาเก็บ พอได้เก็บ พอได้อยู่ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเก็บไปกินนะ เห็นต้นน้อยๆ ก็แม่นต้นนี้ เอาเก็บเอาพะนะ กำลังขึ้น กำลังแตก กำลังป่ง
เข้าใจ
เอาเก็บใส่หมวกนี่ละ ถุงบ่ได้เอามาอยู่ในรถพุ่น กะว่าสิมาเบิ่งซื่อๆ ตอนแรก พอถ้ามาเห็นน่ะมันเก็บโลดละ มันพอเก็บ บ่มีคนเอา บ่มีคนเก็บ เดี๋ยวต้นหนึ่ง เออ ตอนซ้อนพี่น้องเลย ผักหวานป่าของแท้ครับ เป็นไงงามเลย
มาดู
อันนั้นก็แม่นตัวน่ะ พุ่นน่ะ เอาเก็บเอา
เต็มเลย อันนี้ก็เยอะ
อยู่ใกล้กันมันหล่น หน่วยมันหล่นมันก็สิเกิดอยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ พุ่นน่ะ แม่นเบิดเลยจ้ะ งาม กำลังงาม บ่ต้องไปเด็ดยาก ไปฮอดล้าง ล้างต้มกินเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะ เอาให้พี่น้องเบิ่งครับผม มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ